สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 9 กันยายน 2022 กันอีกครั้งนะครับ ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ถ้าไม่บัพติศมาในน้ำ ยังจะได้รับความรอดอยู่ไหม เราจัดงานฉลองวันเกิด อวยพรวันเกิด แฮปปี้เบิร์ธเดย์ สุขสันต์วันเกิด เพื่อระลึกถึงวันที่เราได้เกิดมาลืมตามองดูโลกใบนี้ ระลึกถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ที่ให้เราได้กำเนิดมาเป็นลูก และตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตกตัญญูรู้คุณ เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน เพื่อให้ท่านมีความสุขมากที่สุดจากความประพฤติของเรา บางท่านจัดพิธีฉลองใหญ่ บางท่านจัดเล็กน้อย บางท่านไม่จัดเลย ก็ไม่มีผลอะไรที่จะทำให้การได้กำเนิดเกิดเป็นคนของเขาสมบูรณ์มากขึ้นหรือแย่ลงใช่หรือไม่ครับ กำเนิดเกิดมาเป็นลูกของพระเจ้าในวิญญาณก็เช่นเดียวกัน พิธีลงน้ำบัพติศมาก็คือการฉลองวันเกิดในฝ่ายวิญญาณที่ได้เกิดใหม่แล้ว ร่วมกันแสดงความยินดีกับผู้ได้เกิดใหม่นั้น เพื่อระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่ได้ให้กำเนิดเราเป็นลูกของพระองค์ บางท่านจัดฉลองใหญ่ บางท่านจัดเล็กน้อย บางท่านไม่จัดเลย ก็ไม่มีผลอะไรทำให้การได้กำเนิดเกิดมาเป็นลูกของพระเจ้าดีขึ้น หรือแย่ลงเลยนะครับ มนุษย์กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะพระคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ไม่ใช่เพราะฉลองวันเกิดของตนเองฉันใด วิญญาณมนุษย์กำเนิดเกิดมาเป็นลูกของพระเจ้า เพราะความเชื่อในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ในการสิ้นพระชนม์ การถูกฝังไว้ในอุโมงค์ ในการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ เป็นพระคุณของพระเจ้าผู้ให้กำเนิด ไม่ใช่เพราะการลงน้ำบัพติศมา เพราะฉะนั้นลงน้ำบัพติศมาก็ควรจะกระทำสักครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าไม่ยุ่งยากมากนัก จะเป็นประโยชน์ในการร่วมกันฉลองแสดงความยินดี ได้หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันในพระคริสต์ แต่ควรตั้งอยู่บนรากฐานของความจริงในถ้อยคำของข่าวดีของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ